สวัสดีค่ะ วันนี้แตงโมจะพามาเที่ยวที่เตาสังคโลก หรือที่เรียกว่าเตาทุเรียนที่แห่งนี้อยู่ในเขตบ้านเกาะน้อยตำบลหนองอ้อค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะคะว่ามีอะไรบ้างตามมาค่ะ บริเวณแห่งนี้ที่แตงโมยืนอยู่ มีเตาทุเรียนอยู่สามเตาและเตาด้านนู้นมีขนาดใหญ่ที่สุด ตอนนี้แตงยืนอยู่บนบริเวณ ที่ บนเตาทุเรียน และนี่ และนี่คือสิ่งที่ใช้ในการทำชามสังคโลก และบริเวณนี้มีเยอะแยะไปหมด นี่คือถ้วยชามสังคโลกที่ถูกสร้างขึ้นใน สุโขสมัยสุโขทัย มีหลายสีหลายแบบมาก อย่างเช่นสีเขียวอ่อน สีส้มลายงา และสีเขียว อ่อนลายแตกงาเหมือนเดิม ไปดูข้างในว่าเตาใหญ่มีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ นี่คือหลุมแม่หลุมใหญ่มาก มี มีโนนขึ้นไปด้วย วิมีหอยด้วย หอยขาว ก็ มีขี้ตะไคร้ด้วย แล้วก็มีกระบอกที่ทำ ที่ทำชามสังคโลก แล้วก็มีเนินขึ้นไป แล้วมันก็จะมีอันนี้ใช้ทำใช้ ใช้เผา ถ้วยชามสังคโลก แล้วมีใบไม้เต็มไปหมดเลย แล้วตรงนี้มันก็จะมี หินอิฐอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะได้อะไรไม่รู้ มีเสียบอยู่ ตามต้นไม้ใหญ่มีแค่ลูกเดียว แล้วก็มี นี่ค่ะ เจอถ้วยชาม แล้ว มีกระบอกอีกแล้วติดอยู่กับดิน แล้วก็เดินขึ้นไปมีแต่ก้อนอิฐเต็มไปหมดเลย แล้วมีต้นไม้เล็กๆขึ้นด้วย แล้วก็ มีต้นอะไรไม่รู้มา มาขึ้นอยู่ตามนี้ตามบริเวณนี้ ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากและสูงมากเลยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง สีในสมัยสุโขทัยจะเป็นรูปโดม รูปโดม แต่ในปัจจุบันจะเหลือแต่ซากให้เห็นเท่านั้น แล้วขึ้นไปดูข้างบนแต่ไม่มีอะไรค่ะ มีใบไม้แห้ง ด้วย และมีต้นหญ้าต้นไม้ขึ้น และตรงนี้ก็จะมี อิฐหลายอันเกาะติดกันเต็มไปหมดเลย อึ๊บ และนี่เป็น วัสดุที่ใช้ในการทำชามสังคโลก ตรงนี้จะเป็นอุโมงค์เต็มไปหมดเลย เขาไว้เผาถ้วยชามสังคโลก และมีต้นไม้หรือว่าต้นมะขาม ต้นอะไรไม่รู้อะค่ะ ขึ้นต้น ประมาณ ถ้าย่อขนาดตาก็ คืบหนึ่ง แล้วก็อุโมงค์ วันนี้แตงโมขอลาไปก่อนนะคะ อาทิตย์หน้าค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ